คุณผู้ชมผมฝากหน่อย ช่วยช่วยผมดูและพิจารณานิดนึงว่าไอเหตุการณ์นี้มันมันน่าจะเป็นคอนเทนต์ไหมหรือว่ามันจะเป็นเรื่องจริง
อืม เราดูคลิปแล้วอะ แล้วก็แบบ ยังสงสัยเหมือนพี่ก๊อฟใช
สงสัยใช่ไหมเออผมกำลังเล่าถึงเรื่องนี้คุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเขามีงู
่ อืม
เข้าไปอยู่ในหู
ค่ะ
อ่ะดูภาพครับ
เนี่ย
คุณผู้ชมดูภาพฮะเนี่ยฮะดูสิฮะงูไปอยู่ในหูแต่คุณผู้ชมโปรดสังเกตว่าหัวงูมันอยู่ด้านนอก
อา
หมายความว่างูถอยหลังเข้าไปเหรอน่ะเอาคุณผู้ชมเอาคุณผู้ชมช่วยช่วยช่วยผมดูหน่อยนะ
เขาเออ
อ๋อเข้ามาอีกหูหนึ่ง
ทีมงานบอกว่า
มีมีมีทีมงานวิเคราะห์ว่าเข้ามาจากอีกอีกหูหนึ่ง
เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา
แล้วทะลุมาออกหูนี้คิดไปได้อ่ะคุณผู้ชมดูนะอ่ะงูเขาถอยหลังเข้าไปเหรอฮะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอีกอีกภาพหนึ่งนะมันจะเห็นหางงูด้วย
อืม <chuckles> หรือว่าน้องไปกลับตัวข้างในหู
นี่ไงหรือว่ายังไงถอยตรงกลางตัวเข้าไปอ่ะเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยนะเนี่ย
ไม่รู้จริง ๆเออ
เออเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดียนะฮะมีการเอาคลิปนี้มาแชร์คนก็แบบขนหัวลุกกันมากนะฮะว่าเอ้ย
ค่ะ อืม
มันมีหัวงูออกมาจากหูของหญิงสาวคนนี้ได้ยังไงนะฮะโดยที่มีบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยพยายามจะดึงออกมานะฮะแต่พยายามดึงยังไงก็ตามอย่างที่เห็นภาพครับงูก็อ้าปากสู้นะฮะทางคนที่ดึงก็แบบพยายามจะเอาแหนบไปจับแต่มันก็ดึงไม่ออกคนก็เริ่มวิเคราะห์คุณผู้ชมเอาวิเคราะห์ตามกันนะว่า
ค่ะ อืม
อ่ะดูภาพก่อนสังเกตไหมว่าทำไม
โอ๊ย
ทำไมดูใจเย็น
โอ๊ย น้องก็นิ่ง
อ่ะ
ๆมากเลยนะ
เออเออทำไมดูใจเย็นสังเกตนะ
นั่นน่ะสิทั้ง
คือคนเราถ้าเกิดว่างู <laughs> ผมถามหน่อยผมอย่าหาว่าผมหัวเราะเลยนะแต่ผมถามหน่อยถ้าหากว่าคุณมีงูอยู่ที่หู
เอ๊ย แต่น้อง
คุณจะกรี๊ดไหม
โอ้โฮ เป็นฝน
คุณจะอยู่นิ่งๆขนาดนี้ไหม
ไม่นิ่งขนาดนี้สิ แล้วเดี๋ยวก่อนนะ ฝนเคยมีประสบการณ์มดเข้าห
อ่ะ เนี่ย อ๋อูคุณเคยเหรอเป็นยังไง
ใช่ นอนอยู่แล้วมดเข้าหูโอ้โฮ
ครับ
พี่มดตัวจิ๋วอะ
ใช่ไหม
ยังรู้สึกมัน โอ้โฮ เจ็บ
และเสียงมันจะดังมาก
ปวด ใช่ ๆ พี่ก๊อฟ มันจะแบบว่าเสียงมันจะก้อง ๆ อยู่ข้างในหู แล้วก็เจ็บและปวดหูมาก
ใช่
ๆ นอนนอนต่อไม่ได้เลยอะ
ใช่ ใช่อันนี้งูเข้าไปทั้งตัวนะคุณผู้ชม
เออ ค่ะ
เนี่ย
ก็เลยงงว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงทนได้ ทนความเจ็บปวดนั้นได้ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วถ้าหากว่าผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเรามีภาพที่แบบกว้างพอจะเห็นหน้าของหญิงสาวคนนี้ได้นิดนึงไหมอ่ะคือจะเห็นว่าหน้าตาเขาแบบ
คือ เขาชิลอะ
ค่อนข้างชิลเรียบเฉยมาก
หรือว่าเขาฉีดยาชาเอาไว้หรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะ
หรอแต่คนเรามันกันหน้ามันต้องมีแหยงแยงหน่อยหน่อยไหม
ต้อง ก็ต้องพอรู้ว่าเป็นงูเนาะ มันก็ต้องแบบอยู่เฉยไม่ได้แล้วมันต้องแบบอืม
เอออันนี้ไม่รู้จริงนะคุณผู้ชมนะทานโทษนะเออช่วยกันวิเคราะห์หน่อย
แล้วแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนแบบ <tsk> เขาไม่ได้เอาออกมาทันทีอะ เขาเหมือน อะเขี่ยไป
ค่อยๆ
ค่อย ๆ ดูยังไงให้งูเป็นยังไง เขี่ยซิ อะไรอย่างเงี้ย แบบ
เราเราวิเคราะห์กันในแง่ความความเป็นจริงนะคุณผู้ชมนะเอาแบบสัตว์จริงนะเอาแบบว่าเราลืมเรื่องเรื่องแบบว่าบาปบุญคุณโทษก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
เราควรจะกระชากออกเลยไหม
ถ้าเห็นแบบนี้แล้วแบบเพราะว่ามีส่วนหนึ่งโผล่ออกมาจากหูแบบนี้
ถูกป่ะ
เราก็ต้อง อืม อย่างงี้เลย
ถูกป่ะ มันอาจจะไม่ใช่วินาทีที่เราจะแบบกลัวน้องเจ็บอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าน้องงูอ่ะเราก็ต้องรีบเอาน้องงูออกก่อนหรือเปล่าเพราะว่าคือคือถ้าเกิดมันเข้าไปมากกว่านี้มันก็อันตรายกับชีวิตคนหรือเปล่าไม่รู้ไงนึกออกไหมแต่นี่ดูแบบก็ก็ก็ค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออเออคุณผู้ชมคิดยังไงอ่ะ
อา น้องงู ใช่ ค่อย ๆคีบออกหรือว่า หรือว่ากลัว
เอออันในแฟนเพจช่องเก้าดูอยู่นี่ใช่ไหมเม้นมาบอกหน่อยนะเออผมอยากรู้อ่ะแต่ถ้าถามผมใจลึกๆนะอันนี้ความคิดผมคนเดียวนะ
ผู้ป่วยเจ็บ อืม ค่ะ ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าหรือเป็นหนึ่งในวิธีการรักษาอะไรบางอย่างของเขาไหม
อ๋อ
เอ
เพราะว่าศาสตร์ของทางการแพทย์ของอินเดียเขาเขามีแบบศาสตร์อะไรแบบนี้
อนึกออกป่ะ นี่ไง นี่ไง เออเราไม่รู้เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีวิธีการรักษาอะไรแปลกๆเหมือนกันนะ
เออ จริง ๆพี่ก๊อฟ อา ใชๆ
เอ่อเพราะว่าเนี่ยเนี่ยมัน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 วิเคราะห์ไม่เนี่ยดูดิก็ค่อยๆอ่ะคือเอาจริงถ้าเป็นคนเรามันเผลอๆเอามือดึงแล้วล่ะถูกป่ะ
ๆ ถ้าโผล่มาขนาดนั้นน่ะเนาะ แต่ว่า
ดูสิ
เอ่อ <tsk> เอ๊ ยังไงดี
เออยังไงไม่รู้แหละเพราะสุดท้ายยังไม่ได้รับคำตอบที่มันชัดเจนนะฮะเพราะว่าแล้วก็เป็นคลิปจากประเทศอินเดียด้วย
ถูกต้อง ใช่ ฝนอยากจะบอกตรงนี้เหมือนกันว่า คือเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปตัดสินเขา
ใช่เราไม่รู้
เขาอาจจะเป็นอย่างที่พี่ก๊อฟบอกก็ได้ว่า
ใช่
เออ เป็นศาสตร์แห่งการรักษาของเขาอย่างบางอย่างหรือเปล่า
ใช่
หรืออะไรยังไงหรือเปล่า หรือ อ่า ไม่รู้แหละ everything มันเกิดขึ้นได้
อืมอืมอืม
เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปตัดสินนะคะ วันนี้เราเอาภาพ
ใช่ใช่
เอาวิดีโอ เอาคลิปอย่างเงี้ย มาให้ได้ดูกันว่า เฮ้ย มันมีเรื่องแบบนี้นะ
มันมีเหตุการณ์อย่างนี้อยู่จริง
อืม มันมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่จริงนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินนะว่ามันแบบ เอ๊ะ เป็นของจริงหรือของปลอมหรือว่าทำไมเขาถึง่ไม่ดึงออกมา
ใช
หรืออะไรยังไงนะคะ
ถูกต้องไม่รู้เหตุผลนะเอาง่ายๆล่ะแต่ว่าน่าจะมีเหตุผลถูกไหม
ใช่ค่ะ เขาต้องต้องมีเหตุผลนะอืมเนาะ
เออนะฮะ